เย้ยโอ้โหออกตัวพุ่งเลยครับคันนี้ อือหือ คันนี้ต้องยอมรับว่า เอกลักษณ์ของเจ้าพรกินรีครับเท่มากครับเอาแล้วก็สวัสดีทุกคนดีต้อนรับเข้าสู่เกม Farming Simulator ยี่สิบสอง นะครับสำหรับคลิปนี้ผมอยากทุกคนมาเล่นเจ้าพรกินรีนะครับผมนะฮะนี่เลยนะครับผมก็อยู่กับ map นะครับผม map เดิมนะครับผมนะฮะก็เป็นนาดำนะครับผมนะครับผมแบบนี้เลยสวยงามฮะ ก็วันนี้เรามากับเทรลเลอร์นะฮะช่างปุ้มนั่นเองครับผมนะฮะนี่เป็นฮิโน่เจ็ดร้อยครับผมนะฮะโอเคครับผมเดี๋ยวเราจะขึ้นรถแล้วก็กลางบันไดเลยฮะนี่ Farming ยี่สิบสองต้องสตาร์ทรถก่อนนะฮะถึงจะขยับอะไรได้ครับผมนะฮะนี่นี่ผมอ่ะโอเคเดี๋ยวเราก็ขึ้นรถเหมือนเดิมฮะท่าเดิมเลยฮะกระโดดขึ้นเลยครับผมนี่ฮะ อืม คันนี้ก็แหมเครื่องยนต์เหมือนเดิมฮะ โหดเหมือนเดิมครับผม <laughs> นี่ก็ เขาเรียกอะไรอ่ะ กำลังกำลังเห่อนะเครื่องใหม่นะผมนะฮะเอ้ยโอเคลงกันเลยฮะ เย้ยโอ้โหออกตัวพุ่งเลยครับคันนี้ อือหือ คันนี้ต้องยอมรับว่า เอกลักษณ์ของเจ้าพรกินรีครับ เท่มากครับ เฮ้ย เราจะเกี่ยวแปลงนี้ก่อนนะทุกคนครับผมนะฮะ เดี๋ยวดูรถก่อนนะครับผมนะฮะดูรอบรอบคันก่อนนะครับผมนะฮะนี่คันนี้ก็ผมได้ปล่อยนะครับผมนะฮะ ก็ ในโปรโมชั่นนะครับผมนะฮะ เก้าแปดศูนย์นะครับผมคันนี้นะครับผมไม่ถึงไม่ถึงใบเทาฮะใบเทามีทอนครับผมนะฮะนี่ฮะ พรกินรีครับสวยงามครับเอกลักษณ์ของเอกลักษณ์นะครับผม <laughs> เอกลักษณ์ของพรกินรีครับผมเป็นคันที่แบบว่า ไม่มีใครเหมือนนะทุกคนนะดู ปุ่มนี่เป็นสี่เหลี่ยมครับ แล้วก็เป็นเหมือนตะแกรงนะครับผมนะเป็นตะแกรงครับผมนะ จะมองเห็นข้าวเลยครับผมนะฮะแล้วก็จะเปลี่ยนรถรุ่นเล็กครับ ตัวเดินนี่ยี่สิบครับผมนะฮะแบบเล็กเลยนะครับผมนะฮะสไตล์แบบเล็กนะครับผมนะ ก็เหมาะกับนาแปลงที่แถวภาคอีสานนะครับเป็นแปลงแปลงเล็กๆนะผมนะโอลิ้นพันนะ นี่ครับอืม นี่เสียงแตรสนั่นหวั่นไหวทุกคนนะโอเคครับผมเดี๋ยวเราอย่าพูดพร่ำทำเพลงฮะเสียเวลาครับผมนะ ไปเกี่ยวกันเลยดีครับผมนะนี่ ปิดไฟปิดไฟฮะ คันเล็กแต่ว่าสเปคชวดจ้าดนะครับผมนะ <laughs> อืม อืม ไปครับ อ่ะเร่งความเร็วสักหน่อย ไอ้ สวยงามครับเอ้ย บีบแตงเดียวครับบีบแตงเดียว <laughs> เราจะพาเกี่ยวกันแบบมุมนี้เลยทุกคนนะครับ ดูมุมด้านหน้าแบบยาวๆฮะเด้ ไปฮะไปต่อเบรกทำไมอ่ะเออ นี่ครับเป็นแปลงเล็กครับเหมาะครับเหมาะกับเจ้าพรกินรีครับผมนะฮะเอ อืม ไปสิลูกพี่เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> ท่อท่อหลบท่อหน่อยอือ อืช ต้องระวังคันนาครับ ก็ตรงมุมนี้ก็จะเหลือนิดหนึ่งทุกคนนะ แหมยังไม่ได้วางปากเกี่ยวเลยฮะ วางแล้วนี่หว่า อี <laughs> มันติดปากไอ้มันติดไอ้คันนาทุกคนนี่ครับผมฮะเราก็แย่เข้าไปทักติดเลยฮะอือหือ ยังจะเกี่ยวไม่ได้เลยลูกพี่ เออ เนี่ยตรงนี้ตรงนี้เสียเวลาเยอะฮะ <laughs> ไหวหรือเปล่าเอออะไรวะเนี่ย อ่ะเดี๋ยวพาดูมุมมองคนขับฮะโอ้ยแจ่มครับมุมนี้ อือหือ อันนี้อุ้มเล็กฮะน่าจะเต็มเร็วครับผม เฮ้ยปีคนาอีกแล้ว ปีคนาอีกแล้วคันหลังเหลือแน่ๆฮะ อืมรั้วรั้วรั้วลูกพี่ แหม่ เกี่ยวไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ครับ วันนี้ <laughs> อ่ะเอาอย่างนี้แล้วกันนะครับ อันนี้เดินเร็วฮะตาลายทุกคนนะเร็วไปครับ ในต้องประมาณนี้ โซนนี้เป็นโซนนาแปลงเล็กนะฮะ ส่วนหน้าแปลงเล็กก็ต้องเอารถรุ่นเล็กๆครับผมนะฮะจะได้คล่องในการหมุนการ ขึ้น คันนานะครับเปลี่ยนแปลงนั่นเองนะฮะ เปลี่ยนแปลงหมายถึงเปลี่ยนแปลงเกี่ยวนะ <laughs> ไม่ใช่เปลี่ยนแปลงตัวเองฮะ เออครับผม อืม แหมวันนี้มันขับไม่ค่อยถนัดทุกคน เฮ้ยมุมมองปกติดีกว่าฮะ อืม นี่ครับผม ดูครับอุ้มเขาสวยงามครับเป็นเอกลักษณ์ฮะ <laughs> เอ ใครที่สนใจจัดได้เลยครับคันนี้ พรกินรีการช่าง สองพันยี่สิบสี่ ครับผมนะฮะ ในเวอร์ชันของเกม Farming Simulator นะครับผม รู้สึกว่ามันจะเลี้ยว ยากๆนะทุกคนนะ ต้องเล่นแบบ พวงมาลัยทุกคนเนี่ยผมจะเลี้ยวแบบมันไม่หมุน เหมือนอะไรอ่ะเลี้ยวแล้วมันยังไม่กลับเลยฮะมันต้องกด อ่าหมุนกลับนะฮะมันจะขับยากทุกคน ถ้าเล่นพวงมาลัยนี่ พวงมาลัยจะหมุนกลับเองเนาะ นะตอนนี้ผมก็ใช้พวงมาลัยในการขับนะฮะนี่ นี่ แรงมากครับ ผมเหยียบคันเร่งนี่จะวิ่งแบบโจ๊ดเลยนะฮะ เหยียบเบาๆ <laughs> ต้องกดให้มันวิ่งออโต้ครับมันจะได้ ความเร็วเราคุมได้ฮะนี่ประมาณนี้ เออ ก็นับถอยหลังครับ Farming ยี่สิบห้าฮะนี่ก็ เหลืออีกประมาณแค่ เท่าไหร่เองนะครับผมยี่สิบเท่าไหร่นะวันนี้วันที่สิบแล้วนะฮะก็เหลือประมาณ สามสิบสองวันนั่นเองทุกคนนะฮะ เดี๋ยวเราจะได้เล่น Farming ยี่สิบห้าแล้วทุกคนนะฮะมาดูว่า mod ไทยเรานี่จะเล่นได้หรือเปล่า <laughs> ต้องดูต้องดูฮะ ว่าใครจะทำ mod รถเกี่ยวลงเป็นคนแรกฮะ ผมไม่พลาดแน่นอนครับผม <laughs> นะป๊อปจะไม่พลาดแน่นอนครับผมจะเป็นคนแรกที่ทำนะฮะ เพราะว่าตัวเกมนี่ pre-order ไว้แล้วนะครับผมนะฮะ เตรียมวันที่เปิดตัวนะครับผมนะฮะ ก็จะ ติดตั้งแล้วก็พร้อมเล่นเลยฮะ ไม่แน่ใจว่าความจุอยู่ที่เท่าไหร่ครับผมนะเพราะว่า ตัวยี่สิบสองก็เยอะพอสมควรฮะ ไม่แน่ใจว่าประมาณเท่าไหร่ประมาณ ยี่สิบกว่าหรือเปล่าฮะ แต่ว่า ผมได้จัดฮาร์ดดิสก์นะครับเพิ่มมาแล้วฮะ <laughs> สำรองไว้สำรองไว้แล้วฮะเฮ้ย เดี๋ยวมันจะเต็มครับผม ขับอย่างจริงฮะ อันนี้มันขับสลับกับพวงมาลัยและคีย์บอร์ดนะ เออ เอาไปเอาไปทำยังไงก็ทำไป <laughs> เอาเข้าไปนะครับ แหมไม่มีรอย เหยียบ เหยียบสั่งข้าวเลยอะทุกคนนะครับ ต้องแก้ต้องแก้นะ ผมแก้แป๊บนึงฮะ แก้แล้วนะ โอเคครับผมแก้เรียบร้อยฮะนี่รอยมาแล้วครับผมนะฮะ แหมอะไรก็ลืมดูตั้งแต่แรกนะฮะ เออ นี่มันต้องมีรอยเหยียบแบบนี้ฮะถึงจะสมจริงทุกคนครับผม อือพอดีผมลืมดูโค้ดการเลี้ยวนะผมนะฮะตอนนี้ได้แล้วทุกคนนะขับง่ายนะเมื่อสักครู่โอ้โหอย่าแปลกๆนี่ว่าทำไมผมขับไม่ค่อย ไม่ค่อยคล่องนะทุกคนนะนี่มันต้องอย่างนี้โอ้โหตายฮะ นี่ตายแล้ว <laughs> นี่ครับผม ขับสบายๆแบบนี้ฮะ ขับเร็วๆก็เลี้ยวคล่องนะฮะเอ้ นี่ขับแบบเร็วให้ดูเลยทุกคนนะฮะ เลี้ยวคล่องเลี้ยวคล่องนะครับ เนี่ย ก็ว่าทำไมมันขับแปลกๆเลี้ยวยากนะฮะนี่ตอนนี้แบบว่า ไม่ต้อง อ่ากดกลับแล้วนะฮะเวลาที่เราเลี้ยวนะครับผมนี่ก็คือไปตาม ลูกศรของคีย์บอร์ดเลยครับผมนะฮะกดเท่าไหร่ก็เลี้ยวเท่านั้นนะฮะ นี่ จวดจ้าดจวดจ้าดนะครับผม แปลงนี้น่าจะได้หนึ่งอุ้มหรือเปล่านะฮะ ได้ไหมได้ไหม ผมว่าเกินนะฮะแปลงนี้น่าจะเกินหนึ่งอุ้มนะฮะ นี่ ดูครับ เอกลักษณ์ของพรกินรีฮะอันนี้ไม่มีใครเหมือนครับผม ดูแบบแปลกตาดีฮะคันนี้แรกๆผมก็แบบ ไม่ค่อยแบบอันนี้เท่าไหร่ครับพอเห็น เราลองทำแล้วก็ เล่นดูก็ชอบนะฮะ <laughs> ใครที่เข้ามาใหม่อย่าลืมกดติดตามกดติดตามช่องน้าป๊อปด้วยกันนะครับผมนะฮะส่วนใครที่สนใจ mod นะครับผมติดต่อที่เพจใต้ล่างคลิปได้เลยนะ แล้วก็ใครอยากชมแบบไหนรุ่นไหนครับผมคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะ มีเวลาผมจะจัดให้ครับตอนนี้ก็ สองพันยี่สิบสี่กำลังจะผ่านไปครับก็เตรียมอัพเป็นสองพันยี่สิบห้าเลยนะครับผมนะฮะ สำหรับรถเกี่ยวครับรุ่นใหม่ๆครับผม บางคันก็อัปเกรดขึ้นมาครับ ให้ดูแบบว่าสวยขึ้นครับผมดีขึ้นนะ เออนะครับผมนะ มันต้องดีเนาะอัพมาก็ต้องดีนะ แต่ส่วนมากก็จะเป็น อ่า อัปเกรดแค่สติกเกอร์ครับผมนะสติกเกอร์ดีไซน์ใหม่ครับผม ทำให้แบบว่า เป็นจุดขายนะครับผมนะฮะสำหรับอู่ต่างๆนะครับ ก็ เอาเข้าจริงก็เกี่ยวข้าวได้เหมือนกันหมดนะครับผมนะฮะอยู่ที่ความชอบนะครับผมว่าใครชอบรุ่นไหนฮะ ค่ายไหนนั่นเองเนาะ ในเรื่องของผลลัพธ์ก็คือไม่ค่อยจะแตกต่างกันเท่าไหร่นะนะครับ อยู่ที่การ ความชอบส่วนตัวล้วนๆเนี่ยนี่ ก็ใครชอบก็จัดได้เลยครับผม สำหรับหมดเจ้าพรกินรีฮะเออ ไปไปจวดกันต่อจวดกันต่อ คันนี้เป็นเลดนะผมนะฮะเลด ช่วงเฟรมด้านบนนะครับผมนะฮะแต่ด้านล่างนี่ เฟรมตัวเดินเป็นเหล็กนะครับผมนะฮะ ชุดปากเกี่ยวชุด ท่อส่งข้าวต่างๆก็เป็นเลดหมดเลยนะครับผมนะ พอจะได้เรื่องความทนนะครับผมไม่มีสนิมนั่นเองนะ ไม่ต้องกังวลเรื่องสนิมครับไม่เหมือนรถเกี่ยวรุ่นเก่าสมัยก่อนครับเป็นเหล็กนะครับผมนะฮะพอ ถึงเวลามันก็จะผุพังครับผมนะฮะ ก็ที่ช่วงล่างเป็นเหล็กนะผมก็ต้องการความแข็งแรงนะครับสเตนเลสนี่เหมือนจะ มันสามารถบิดได้นะผมนะฮะมันเหมือนมันมันอ่อนกว่าฮะแต่ว่ามันทนเรื่องสนิมเนี่ยผมนะฮะ แต่ว่าทุกวันนี้ก็มีคนทำแบบว่า เลสทั้งคันเลยนะฮะ ตัว อ่าตัวเดินนะครับตัวเฟรมด้านล่างนะครับผมนะฮะ ก็เป็นเลสยกคันเลยนะครับรุ่นใหม่ๆเนาะ หลายค่ายสังเกตแล้วหลายค่ายนะครับผมนะฮะ ผมก็เป็นแฟนคลับอ่า YouTube ช่องทำรถเกี่ยวนะครับ ช่องรีวิวรถเกี่ยวนะแล้วก็ดูนะครับผมแล้วก็มา แกะแบบนะฮะ น่าจะได้พอดีครับแปลงนี้ หนึ่งอุ้มพอดีหนึ่งอุ้มพอดี ผมต้องเล่นต้องเล่นแบบว่ามุมมองด้านหน้าเยอะจะได้น่าดูครับผม เมื่อก่อนนี่ผมจะเล่น แบบขับข้างๆด้านด้านหลัง <laughs> เออผมก็ลองมาลองสังเกตดูแล้วว่าเอ๊ะมันไม่น่าดูเท่าไหร่ครับถ้าเราดูด้านหน้าเนี่ย มันก็น่าดูขึ้นมาหน่อยครับ เออ แต่ว่ามันจะขับยากนะครับผม คนเล่นจะเล่นยากนะครับแต่ว่าภาพที่ออกมามันจะ มันน่าดูกว่าแล้วกันนะครับผมไปง่ายๆ <laughs> เฮ้ย เกี่ยวฝั่งนี้ผิดนะครับผมเพราะว่าคันชักอยู่ด้านในฮะนี่แต่ว่า มันก็มีตัวกั้นแล้วทุกคนนะครับนี่ครับ ก็จะแหวกออกได้ครับผมอ่าแปลงนี้ได้หนึ่งอุ้มนะครับผมนะฮะพอดีเลย เอ ได้หนึ่งอุ้มครับแปลงนี้ฮะเอ้ครับผมโอ้โหพอดีเลยครับผมสวยงามฮะ นี่ลั่นทุ่งลั่นทุ่งครับ ไปฮะ ก็รอรถ เทข้าวมาครับผมนะฮะเอ ไปไปขึ้นไปรอตรงนี้ครับ เดี๋ยวเราจะ โทรเรียกเนี่ยผมรถเทข้าวมาครับภายในสามวินาทีนะครับผมนะฮะ <laughs> โอเคครับผม มาแล้วครับผมนะฮะก็ ใช้ตัวนี้ครับผมเจ้า เมกาห้าร้อยครับผมนี่นะครับผมคันนี้นะครับ คันที่นะป๊อปโมดิฟายขึ้นมาครับผมนะ แต่ว่ายังไม่ได้ใส่ ตะแกรงกันร่วงนะครับผมนะฮะ ก็ จะเทได้ประมาณ ไม่เกินตรงร่องครับผมนะฮะ <laughs> เดี๋ยวเราจะเอาผ้าเขียวมาใส่นะผมนะฮะนี่ ก็ เทไปก่อนเทไปก่อนนะครับ เดี๋ยวไปเอาผ้าผ้าเขียวมาใส่ที่หลังครับผมนะ อืม โอเค เอ้ย ยกได้สูงครับแต่ว่าตัวนี้อยู่ต่ำแต่มันยกได้สูงนะทุกคนนะครับ เย้ยลูกพี่ใจเย็น <laughs> เอ้ เฮ้ยโอเคฮะสวยงามครับผม พรกินรีครับ ก็ ชุดนี้สวยงามครับ เข้ากันดีฮะทุกคนนะครับผมนะ เอ โอเคครับผมเดี๋ยวเราลากันไปด้วยภาพเทข้าวกันเลยครับผมนะฮะก็ขอบคุณท่านที่เข้ามารับชมนะครับผมนะฮะ ไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้านะครับผมนะฮะลากันไปก่อนสวัสดีครับ